วันนี้เราจะพาไปดู MotoGP นะครับ จะเดินทางโดยรถไฟนะครับ วันนี้ครับ PT Maxnitron Lifestyle ครับมาเปิดกันที่แปลกอีกที่นึงครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปดู MotoGP นะครับที่บุรีรัมย์นะครับ จะเดินทางโดยรถไฟนะครับ เพราะว่าทีมงานเนี่ยได้ล่วงหน้ากันไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าเราจะเดินทางในรถไฟในรอบสามทุ่มแล้วก็ถึงบุรีรัมย์ในเวลาตีสามนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม อันนี้เท่าไหร่ อ่าวันนี้ก็มาถึงงาน MotoGP นะครับ ก็วันนี้เป็นวัน Practice Day นะครับ เป็นวันซ้อมครับ อันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วหลังจบ Practice ทั้ง Moto ทรี Moto ทู แล้วก็รุ่นใหญ่สุดนะครับ แล้วก็นี่บูธ pavilion ของ พี ที นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน pavilion ของ พี ที นะครับ มาเราพาไปดูสมาชิกกันครับ ไปเดินเล่นแนะนำแต่ละบูธกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็น แก๊สหุงต้มนะครับ พี ที แล้วก็เป็นบูธ Autobacs นะครับ Autobacs ก็มี Giorno part ของอาชีนะครับ มาจอดโชว์ แล้วก็ Porsche ของเรานะครับ เทล่าครับที่เพิ่งเปิดตัวไปที่สงขลานะครับนี่ก็มาจอดโชว์ บูธน้ำมันเครื่อง พี ที Maxnitron นะครับ อันนี้ก็เป็น Max Card นะครับ แล้วก็มีจอ แอล อี ดี ให้ชมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีพันไทยนะครับ แล้วก็ Subway Coffee World Max Mart นะครับ นี่ ครบเลยนะครับ ในของ pavilion ของ พี ที นะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ลิฟนะครับ รีวิวเทล่าคันนี้นะครับ
รอบคันตอนนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ โดยเป็นไดคาร์บอนทั้งหมดนะครับ ตัวล้อนี่เป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็น custom ล้อขึ้นมานะครับ เป็นล้อ forged อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวเบรกก็จะเป็น เอ พี หน้า หก pot หลัง สี่ pot นะครับ
แล้วเห็นผมเห็นมี air jack ด้วยพาไปดูหน่อยพี่ลิฟป่ะ อันนี้คือออกแบบมาเพื่อแบบว่ารถแข่งแบบว่า
อ่า อันนี้เป็น
เต็มที่
ออกแบบมาเป็นรถแข่งแบบ แต่เกิดเลยว่าง่ายไม่ไม่ได้เป็นเอารถที่เอามา modify เป็นรถแข่ง ตอนนี้จะมีตัวระบบ Air Jack ซึ่งก็จะสามารถดันรถขึ้นมาได้ โดยที่เราสามารถ service แบบเร็วได้เลย เปลี่ยนล้อได้เลยทันที ตัว wing เนี่ยเราสามารถที่จะเลือก องศาต่างๆ ได้โดยการที่จะแล้วแต่สนามว่าเราต้องการ downforce ขนาดไหน ส่วนตัวรถเนี่ยก็จะมีระบบ Aerodynamic หลักๆ หลาย ๆ อย่างที่อยู่ในรถ แล้วก็รวมถึง มีตัว shark fin ที่สร้าง stabilizer ของตัวรถเวลาเราวิ่งทางตรง
เกียร์เหรอครับเกียร์เป็นไงบ้าง
เป็นเกียร์ Sadev เอ่อหก speed เป็นรุ่น Formula โดยเฉพาะสำหรับโมเดลนี้ออกแบบมาเพื่อเป็นรถแข่งมันไม่ใช่รถบ้านนะครับ แต่ในอนาคตก็เดี๋ยวต้องรอติดตามต่อไปว่าจะมีโมเดลใหม่ๆออกมาอีกไหม ในส่วนของตัวเทล่านะครับ
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับเอ่อบรรยากาศภายนอกของ MotoGP นะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างภายในงานนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับผมวันนี้วันเสาร์เดี๋ยวพาไปขึ้นแกรนด์สแตนกันนะครับ ว่าข้างบนบรรยากาศจะเป็นยังไงเป็นยังไงน้องเตย
เราได้บัตรแบบนี้มาแล้วเราก็ต้องเอาให้เขาเจาะนะคะ แล้วเขาก็จะเอา wristband มาให้ค่ะ
อ่า
แล้วเราก็ใส่ อันนี้ก็คือใส่แล้วห้ามถอดออก
อันนี้เขาเรียกว่าบริเวณหลังพิษนะครับ นี่พิษยาวๆไปเลย น้องเตยเชียร์ใครครับ
เชียร์ก้องสมเกียรติค่ะ หมายเลขสามห้าค่ะ วันนี้มาเชียร์ค่ะ
ตอนนี้มาเชียร์เชียร์ปัญญาย่าครับ
เอาละครับ วันนี้ก็เป็นวันแข่งวันอาทิตย์แล้วนะครับ เรากำลังเดินไปตรงโซน pavilion ของ พี ที นะครับ ตรงโค้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเวลาช่วง สิบโมงสี่สิบ Morning ลิฟเมื่อกี้ผมเห็นพี่ลิฟตั้งใจดูมอโตสามอยู่เป็นไงบ้างครับ
ใจมาก ก็รู้สึกได้ว่าแบบมันเร็วมากอะมองไม่เห็นอ่ะ เออ
<laughs> จนต้องฟุบไปเลยใช่ไหม
ได้ดูยังไงก็ดูไม่ทัน
<laughs> อ่าซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นข้างในเนี่ยเขากำลังแข่งโมโตฟรีอยู่ ก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็นทูแล้วก็โมโตจีพีที่เป็นรุ่นใหญ่สุด
จะอยู่ชั้นสองหลังห้อง วี ไอ พี อยู่นี่ตรงเนี้ยด้านหลังเนี้ยที่เขาก็คือจะใช้บัตร paddock อะสามารถเดินได้เลยแล้วถ้าเราโชคดีเจอนักแข่งก็คือขอเขาเซลฟี่ได้
Paddock หลังบริเวณ pit นะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกัน เพราะว่าเราก็มีบัตรเข้ามาถึงแค่ตรงนี้แหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น pit ของพวกเอ่อ MotoGP นะรุ่นใหญ่ที่เขาแบบว่าเตรียมความพร้อมที่จะแข่งต่อจากรุ่น โมโต ทู นะครับ อ่าเขาก็จะปิด อ่า อันนี้เราก็มาถึง pit สองนี่ก็เป็น section สัมภาษณ์ นี่ดูคติ มาแรงมากปีนี้ สนามนี้หนึ่งถึงแปดดูคติครองไปหมดเลย
โลโก้พิษยังสวยอะ
เอ้ยระวังโซนอีกโซนหนึ่ง อันนี้
นี่มอเตอร์สาม
โมโตทรีนี่โอ้โมโตทรี pit ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
เล็กๆนะ เอาจริงก็
เมื่อกี้อยู่ในเต็นท์แต่ก็ดูดี
ดูดีเลยนะ ดูสิแต่ละทีม นี่สุดแล้ว เราเดินมาสุด
อันนี้ที่ล้างที่ล้างของเหมือนกัน มอไซค์นี่เขาเนียมมากเรื่องความสะอาดนะ
คือเพราะว่ามันเป็นแบบ
เพราะเพราะรถมันเล็ก <laughs> ล้างง่ายเอ้ยแต่แบบเมืองถ้าไปแข่งเมืองนอกนี่ผมไปแข่งเวลาจบอีเวนต์ปุ๊บล้างรถเลยนะ
สมมติเล็ก อ่า เพราะว่า
ล้างแบบถอดทุกชิ้นเลยถอดโช้คออกมาล้างอะ
มันเหมือน มันเหมือนเป็นการ recheck
อ่าใช่ใช่พอประกอบใหม่ใช่
ด้วยส่วนหนึ่งว่ามีอะไร พังหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าบางทีมันมันแบบว่าเคยว่าอะไรในคอมมันก็ไม่เห็นในคอมมันก็แบบอ่ะยังโอเคอยู่
ใช่
แต่ว่า
ใช่ใช่
สภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบอีกนิดนึงอ่ะ
อ่าใช่มันอาจจะใกล้ละมอเตอร์ไซค์มันง่ายไงมันก็อาจจะทำทุก session เลย
เอาให้ pit หนึ่งเนี่ยเขาจอดกันแบบสองคันแบบว่าสบายๆเลย เอาจริงชุดนักแข่งมอไซค์ก็ต่างกับ circuit เหมือนกันนะ
ใช่ใช่มันจะไม่ค่อยมีวอเอ้ยอะไรนะ
อ่า
fireproof จะไม่มีแต่จะเป็นแบบเน้น Impact
ใช่
Impact การกรับการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เราถ่ายแค่แบบบรรยากาศ
เราไม่ลงลึก
เอาง่ายเดี๋ยวปีหน้ามีนาสนามเปิดของ MotoGP เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้แน่นกว่านี้
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสเป็นไม่ได้เดี๋ยวเชิญพี่พีมาด้วย
อ่าใช่ใช่พี่จะข้ามบอร์ดในวงการรถมอเตอร์ไซค์เราสี่ล้อล้วนๆ <laughs> เราไม่เคยมาเลย
<laughs> ใช่ป่ะอีกวงการหนึ่ง
อ่า
อ่าที่มันแตกต่างนะครับ
คุณเทวีก็บอกแต่ข้างสนามแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่มีสนาม
อันนี้ก็เป็นการ
ไป MotoGP
จะออกการแข่งขันของ
แล้วก็
โมโตทู
ปีหน้าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ใช่มอเตอร์
ติ๊บลองอธิบายหน่อยว่าแบบบางคนเห็นว่าแบบเอ๊ะทำไมต้องเอาคอมออกมาแบบเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ครับและจุดที่เก้าครับกับหมายเลขสามซูเปอร์กาเซีย
เอาจริงก็ไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับมอไซค์แต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยก็แบบเอาไว้ recheck ก่อนว่าทุกอย่างปกติไหมก่อนที่จะ
ปัจจัยยังไงครับ ปัจจัยก็ต้องใส่จอครับพี่คุณเล่น
ลงไปแข่งเพราะว่าถ้าปล่อยลงแข่งแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วไงแต่ถ้าเป็นมอไซค์น่าจะแบบเขาดูช่วงล่างได้เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยฝนตกใช่ไหมช่วงล่างที่เขาเซตไปบางทีมันก็อาจจะ match หรือไม่ match เขาก็สามารถมองพวกข้อมูลได้
เราบอกเขาแล้วไงว่าครั้งนี้เรามาดูคือครั้งแรกที่เรามาดูสองล้อ เพราะปกติเนี่ยเราถนัดแต่สี่ล้อ ก็อันนี้คือครั้งแรกที่ผมมาดู MotoGP เหมือนกัน ครั้งแรกของพี่ลีฟเหมือนกันไหม
ใช่ ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
เราอาจจะมีข้อมูลที่แบบว่ามั่วมั่ง
<laughs> มัว
มั่วมั่วเลยแหละ ไม่ได้มั่ง ก็ถ้าใครดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่ต้องเชื่อไป search ข้อมูลก่อน แล้วค่อยเชื่อนะ <laughs> แต่ว่าครั้งเนี้ยที่เพิ่งจบไปก็คือ โมโต ทู ที่ก้องสมเกียรติจันทราเนี่ยเพิ่งแข่งจบไป อ่า ออกอันดับที่ สิบสาม จบอันดับที่
ตัวอันดับที่สี่ครับ
อ่า จบอันดับที่สี่ คือ คือแบบว่ามีธงแดงเหลืออีกสองรอบก็ธงแดงก่อนก็เป็นการจบ
ใช่ เสียดายไปมีอยู่แลบหนึ่งที่กล้องแบบเบรกลึกไปหน่อย
อืม
เลยทำให้ต้องไล่ต่ออีกสักพักหนึ่ง
จากที่รีบดูเนี่ย จังหวะที่ก้องสมเกียรติจะแซงเนี่ยมีโค้งไหนบ้างอะนะ
โค้งสามโค้งสิบสองนี่แหละน่าจะเป็นจุดเด่นของกล้องที่จะทำให้แบบเบรกลึกกว่าชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย
นี่ก็จบคลิป พี ที Maxnitron Lifestyle เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครั้งหน้าอาจจะ
ของเราหรืออะไร <laughs> ของเรา
ของเราของเรา ใช่ครับผม แล้วเจอกันครับผม